สำบายดีทางพี่น้องฝั่งไทยและพี่น้องฝั่งลาวเนาะแล้วก็สบายดีไปฮอดไปถึงพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศเนาะมื้อนี้เราก็จะมาอ่านคอมเมนต์ให้ฟังเนาะหรือว่ามาเล่าคอมเมนต์ให้ฟังว่าเป็นจังใดนั่นเนาะก็มีคอมเมนต์หนึ่งที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาได้น่าสนใจเนาะเพิ่นว่าคอมเมนต์แบบมีกาลเทศะว่าซั่นซะเนาะถือว่าประทับใจเนาะกับคอมเมนต์หนึ่งซึ่งเพิ่นก็ได้บอกว่าเวียงจันทน์หันใหญ่กว่าหนองคายฮะจริงเพิ่นว่าใหญ่กว่าเนาะแต่ความเจริญเนาะก็คือบ่สู้หนองคายได้เนาะเราจะมาตอบคอมเมนต์นั่นล่ะก็มาซึ่งว่าข้าพเจ้าก็คิดเห็นเป๊ะเนาะประเทศไทยนี่เนาะบ่ว่ามุมใดอยู่แจใดจะมีสะพานลอยเนาะเป็นเอกลักษณ์เลยเนาะสะพานลอยที่ว่าให้คนย่างเนาะซึ่งว่าบ่ว่าจะเป็นอยู่เขตตัวเมืองหนึ่งๆหั่นนะเนาะบ่ว่าจะเป็นนครพนมบ่หนองคายมุกดาหารเนาะจะมีสะพานลอยเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ในประเทศลาวเฮามีบ่สะพานลอยเนาะถ้าผู้ใดว่าประเทศลาวเนาะมีสะพานลอยถ่ายรูปมาให้เบิ่งแล้วก็อัดคลิปมาให้เบิ่งแหน่เนาะว่าเป็นจังใดสะพานลอยอยู่ประเทศลาวเนาะก็หลายๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาเนาะที่อาจจะเว้าเรื่องดราม่าแหละแต่ข้าพเจ้าก็บ่ได้ค่อยสนใจดอกเนาะแต่สนใจแค่ว่ามีคอมเมนต์นี่แหละเนาะคอมเมนต์เดียวนี่แหละเนาะที่ว่าข้าพเจ้าสนใจเนาะก็หลายๆคอมเมนต์ที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเนาะแต่ว่าคอมเมนต์ที่เอาขึ้นให้พี่น้องเบิ่งก็ถือว่าคอมเมนต์ที่ประทับใจเนาะถ้าเราจะเปรียบเทียบใส่เวียงจันทน์เนาะกับมันก็เพิ่นว่าพัฒนาเนาะเวียงจันทน์ก็พัฒนาแนวของเพิ่นเนาะแล้วก็ประเทศไทยก็พัฒนาของเพิ่นเนาะก็หลายคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาเนาะแล้วก็เพิ่นว่าอย่าเอามาเปรียบเทียบกันมันสิดราม่าถ้ามันสิดราม่าก็ผู้ที่ว่าบ่หวังดีหรือว่าแนวใดก็คอมเมนต์ไปโลดเนาะแต่เฮาก็บ่ได้สนใจซึ่งข้าพเจ้าบ่แม่นคนไทยเนาะข้าพเจ้าเป็นคนลาวเนาะเป็นคนลาวแท้ๆนี่ล่ะแต่ว่าบางเทื่อก็เฮาอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงหั้นนะบอกกับแนวคิดเนาะถึงเฮาจะเปลี่ยนแปลงถนนหนทางเฮาบ่บ่บ่ได้เนาะสมมุติว่าแต่ว่าเฮาอยากให้คนที่มีอคติหั้นนะเนาะให้ว่าเปลี่ยนแปลงเนาะแล้วก็ประพฤติตนว่าเออถึงข้าพเจ้าก็เป็นคนฮักชาติเนาะสมมุติว่าก็อยากให้ฮักแบบที่ถูกต้องเนาะ แบบว่าคอมเมนต์สิ่งที่ควรคอมเมนต์จังซี่น่ะเนาะ ก็หลายๆคอมเมนต์ที่ที่เพิ่นมาเนาะก็บ่ได้อ่านบ่ได้เอาขึ้นให้เบิ่งแต่จะยกประโยคให้เห็นว่าคนที่เพิ่นมีภาวะสูงนะเนาะเพิ่นจะคอมเมนต์แบบนี้แต่ว่าบางคอมเมนต์ก็ประเทศลาวนี่เนาะเป็นประเทศที่ว่าเศรษฐกิจค่าก็สิมีความรู้เนาะเวลาเราเฮ็ดคลิปจังซี่ก็จะมีความรู้ว่าความรู้บางสิ่งบางอย่างที่เราบ่รู้หั้นน่ะเนาะเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาเราก็สามารถอ๋ออันนี้มันมาแบบนี้เนาะการจะเปรียบเทียบแต่ละประเทศแต่ละเมืองแต่ละแขวงเนาะแต่ละจังหวัดก็จะเอาค่าการส่งออกเนาะหรือว่าตึกสูงค่าส่งออกสินค้าหรือว่าการทำธุรกิจจังซี่เนาะก็เอามาเปรียบเทียบว่าเปรียบเทียบประมาณนี้เนาะซึ่งว่าเป็นเมืองที่ใหญ่เป็นประเทศที่ใหญ่ก็บ่สามารถที่จะเอามาระบุได้ว่าประเทศนั้นเป็นประเทศที่เจริญเนาะก็บ่สามารถระบุได้ซึ่งหลายประเทศในต่างประเทศเนาะบ่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกาก็บางประเทศก็น้อยกว่าประเทศเฮาหลายเท่าเนาะแต่เพิ่นก็ยังพัฒนาประเทศเพิ่นจนมีบุคลากรหรือว่ามีเป็นประเทศที่ว่าพอกินพออยู่เนาะถามว่าประเทศลาวเฮาจนบ่รวยบ่นี่เฮาก็บ่แน่ใจว่าแต่ว่าประเทศที่จนกว่าประเทศเฮานี่มันก็น่าจะมีเนาะและก็ถ้าหากถามว่าประเทศเฮานี่กับประเทศที่ใกล้เคียงนี่ก็ตึกสูงหรือว่าหลายๆอย่างเนาะมันก็ยังสู้ประเทศเพื่อนบ้านบ่ได้เนาะแล้วก็ห้างเนาะเซเว่นจังซี่เซเว่นนี่ก็บ่ค่อยมีเนาะเพิ่นว่าเห็นเพิ่นโพสต์ลงเนาะก็น่าจะมีบ่เกินสามที่เนาะเซเว่นอยู่ประเทศลาวเนาะนั่นแหละตัวอำเภอหรือว่าตัวเมืองของบ้านข้าพเจ้าก็ยังบ่มีเซเว่นเนาะอันนั้นล่ะจังว่าอยากให้ทุกคนว่าให้รู้ความจริงว่าเออถ้าเอออันนี้ของเฮาบกพร่องเฮาก็ควรอยากให้แก้ไขอันนี้บ่แม่นสิมาดราม่ากันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาจะขอกล่าวคำว่าสำบายดี